เรื่องนี้ไปดูการถามตอบที่รู้แจ้งเห็นจริงเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรินดา ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งนะคะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
คุณเจ้าหน้าที่อยู่ที่อนามัยก็ปกติ
เจ้าหน้าที่คะ
เฮ้ยอะไรหน้าพุ่งมาเลย
เจ้าหน้าที่คะ ถ้ามีเด็กติดโควิดที่บ้านต้องทำไงคะ
ฮะเด็กติดโควิด
อ๋อ โทรมาแจ้งได้เลยค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะลงข้อมูลในระบบและประเมินการรักษาเบอร์โทรติดอยู่เนี่ยจดไว้ได้เลย
อ๋อค่ะ
โอเคตามนั้นเด็กติดโควิดอันตรายอยู่นะเนี่ยโทรมาแจ้งได้
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ๋อแจ้งข้อมูลเด็กได้เลยค่ะ
นี่ก็อีกเคสหนึ่ง
มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรก
เจ็บคอนะคะเสียเป็นมากี่วันแล้วคะ
จด
2 วันนะคะฮัลโหล
เป็นโควิดเหมือนกันเด็กคนเนี้ย
ฮัลโหลสัญญาณไม่ค่อยมีเลยค่ะฮัลโหลอาการเป็นยังไงนะคะ
อ้าวสัญญาณไม่ดีอีกเอา
สัญญาณไม่ดีเลย
สัญญาณไม่ชัดเหรอคะ
อุ้ยมาอีกแล้ว
สัญญาณไม่ชัดเหรอคะ สัญญาณไม่ชัดเหรอคะ
ว้าย อุ้ยตายเฮ้ย
ตอนแรกเนี่ยนะคะ น้องเขาก็มีอาการเจ็บคอนะคะ
อยู่นี่เอง
แล้วก็
ฮะ
หลังๆมานี่ไม่แน่ใจว่า
อยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยอยู่นี่แล้วโทรศัพท์มาทำไมล่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
อ้าว
เนี่ย
ก็คุณเจ้าหน้าที่บอกว่าสัญญาณไม่ดีดิฉันก็เลยพูดใกล้ๆอะค่ะ
เอ้าแล้วที่โทรมานี่คือคุณเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วอยู่ใกล้ๆตรงนี้โทรมาทำไม
อ้าว
เออ
ก็คุณเจ้าหน้าที่บอกฉันว่าให้โทรมาแจ้งข้อมูล ดิฉันเดินออกไปแป๊บเดียวเนี่ยค่ะ ดิฉันก็กดโทรมาหาเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ไม่ถูกเหรอคะ
โถ แม่เถนตรงไปเจ๊
โอ้ยทำไม
โอ้ยแกนี่แหละ แหมคนแบบนี้ก็มีด้วย
สัญญาณไม่ชัดเหรอคะ สัญญาณไม่ชัดเหรอคะ
อย่างนี้แล้วก็มีซะด้วย โอ้พระช่วย มีด้วยจริงๆ มีด้วยจริง ๆ มีด้วยจริง ๆ ไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
แจ้งว่าถ้ามีเด็กติดโควิดที่บ้านต้องทำยังไงบ้าง บอกว่ามีเบอร์โทรอยู่นะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆ ให้จดไปได้เลยนะคะ สักพักเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับสายโทรศัพท์นะคะ ว่ามีเด็กติดโควิดที่บ้าน แล้วก็ทำการซักประวัติซักข้อมูลให้เรียบร้อย อ้าว เมื่อสักครู่คุณเองเหรอที่เป็นคนแจ้งว่าใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วเมื่อมาถึงเนี่ยทำไมไม่แจ้งช่องทางนี้เลย โทรมาทำไม นึกว่าให้แจ้งผ่านทางโทรศัพท์เท่านั้น
ดีนะที่ตอนโทรคุยคุณเจ้าหน้าที่ไม่บอกคลื่นไม่มีให้เดินหาคลื่นหน่อยไม่งั้นน้องสาวต้องเดินไปบางแสนแน่เลย
ขอขอบคุณคุณไอรินดาปาลกวงศ์ณอยุธยาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่ง เจ้าของเรื่องให้โทรมาแจ้ง